บอรอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศเบบี้เจอกับ DogBrain นะครับผม มาแล้วผมคู่นี้ใครจะได้แชมป์ไปนะครับผม line up ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม จะเป็นด้านเบบี้ชนะไปหรือว่า DogBrain นะครับผมมาดูกันเลยผมตอนนี้จับจ้องไปที่ตรงกลางนะฮะ วิ่งกันมาแล้วผมตอนนี้กด Q ใส่กันแล้วก็มีคน W ใส่ด้วยนะผมตอนนี้ยิงเคลียร์แต่ไม่โดนใครโอ้โหยิงเคลียร์ไปแต่ไม่โดนใครเหมือนกันนะผมไอสุ ไอสุวิ่งเข้ามายก NN3 นะผมตายหรือเปล่าไม่น่าตายนะตัวนี้ถึกมากนะผมโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยนะผมตอนนี้ แล้วนัวเนียซัวเซียกันตรงกลางนะฮะตอนนี้ แล้วไอสุเข้าไปเล่นในบ้านเนี่ยยิงเคลียร์แต่ไม่โดนโดนยิงเคลียร์แต่ไม่โดนนะฮะ ตอนนี้ฝั่งเบบี้ได้โอเวอร์ได้ออกมายิงเคลียร์เรื่อยๆนะครับผม ไงครับผมตอนนี้ จะหมดเวลาไปโดย15นาทีเลยหรือเปล่านะฮะโอ้โหตอนนี้ ยิงเคลียร์กันนัวเนียเลยนะครับผม ฝั่ง DogBrain ข้างบนมีคนเข้าไปเหลาได้โดนตามไปทุบแต่ทุบไม่ได้กดชิวโอ้โหมานาหมดกดชิวไม่ทันโดนทุบไป แล้วเคเวยยิงเคลียร์ตรงกลางเข้าไปแบกิวเดินหลบโดนยิงเคลียร์แต่ว่าหลบได้แล้วหลบยกไปเลยครับผมตอนนี้ตัดสินใจยกไม่งั้นโดนยิงตายแน่นอนนะผมแล้วเบบี้ค่อยๆโยงเข้าไปแต่ว่าโดนฝั่ง DogBrain ยิงเคลียร์นะผมที่ตะเต้นโดนยกนะครับตอนนี้ โอ้โหมันนัวจังวะเนี่ย ใส่ แล้วมาปังยกไปหนึ่งที สเปเชียลบอยแล้วก็ใครมาเนี่ย เคเว่ยกำลังเก็บมานาอยู่นะครับตอนนี้เพื่อจะเอาไปยิงเคลียร์หรือเปล่าหรือว่าเอาไปยิงป้อมนะฮะ นัวเนียซัวเซียกันตรงกลางมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วไม่กินมะเขือยก โอ้โหโดนแพทริกยกไปเรียบร้อย แล้วคาวากิยกแพทริกตายไปนะฮะตอนนี้ ตอนนี้แชทก็เดือดนะฮะอ่านแชทดูเลยนะครับผมตอนนี้เดือดมากนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะฮะ ภาพตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ฝั่งเบบี้มีคนหลุดนะฮะผมตอนนี้ ฝั่งเบบี้มีคนหลุดนะฮะ เบบี้ต่อให้ด็อกเบนหรือเปล่านะครับผม แล้วเคเวยยิง ปูปั๊บปูปั๊บปูปั๊บยังไงผมตอนนี้ คาวาซากิยกไป แล้วฝั่งเบบี้ก็ตายเยอะอยู่นะครับ แล้วมิงขึ้นมาข้างบนแล้วก็โอ้โห โดนอะไรเนี่ยปอนจ้างปอนจังนะผม ปอนจุงอ่ะปอนจังปอนจุงนะฮะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตอนนี้แชทอะไรกันวะเนี่ยทำอะไรหนุ่มๆนะฮะโอ้โห แล้วไอสุโดนแบกิวยกไปนะครับผม เจเวยยิงเคลียร์ไปหนึ่งที มากินมะเขือยิงเคลียร์แล้วก็โฮฮัวยิงเคลียร์ ตัดกันไปตัดกันมาแล้วปิกาจูยิงหนึ่งที โอ้โห ตอนนี้ผ่านมา 5-6 นาทีแล้วยังไปไหนไม่ไปไหนเลยครับผมตอนนี้ จะจบกันด้วยที่การเล่นลูกแก้วหรือเปล่านะครับผม คนภาคก็จับดูตรงกลางเหมือนกันนะครับตรงกลางเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องไปไหนนะครับผม ตอนนี้แชทก็ใส่กันไม่ยั้งนะครับผมนี่ ใครทุบวะอ่อนจังวะเฮ้ย ใจเย็นครับน้องอย่าเพิ่งด่ากันครับ อะไรเนี่ยแมปนี้ไอเต้นหน่อยจังเลยจัด โยนเกมแล้วอะไรวะนั่นเริ่มด่าฮอละด่ากันอีกแล้วครับผมแชทยังไงครับผมตอนนี้ ด็อกเบน ขึ้นมาข้างบนโอ้โหแต่ว่าเบบี้สกัดกันได้นะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีเบบี้ข้างบนหรือเปล่าเบบี้เอมิลี่วิ่งไปเหลาหัววิ่งตามนะฮะ กลับมาดูกันตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องไปไหนนะครับผม นี่สินะคือวอลแบบแก๊งใหญ่เขาลุยกันนะครับผมน่าจะสูสีกันมากเลยนะฮะ ข้างบนวิ่งไล่กันคืออะไรทางไง หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็เหลาไปก่อน คือ ทำให้ตัวมันหลุดยากมากเลยนะครับตอนนี้ เพราะแบบมันเข้ากันยากนะครับผมถ้าแบบของมันสูสีหรือว่ายังไงนะผม ด้วยเรื่องใครมานาเยอะนะก็สามารถยิงเคลียร์กันไปได้เยอะนะครับ บางคนนี่ก็ไม่ออกจากบ่อเลยครับบางคนแบบคุมบ่อเอามานาแล้วก็ออกไปยิงเคลียร์ให้เพื่อนนะครับผม แล้วไอสุเล่นข้างบนนะครับ วิ่งหลอกล่อ ไม่มีน้ำมิงวิ่งรอบ บ้านเลยฮะ โอ้โหต่างฝ่ายต่างยิงเคลียร์กันนะฮะโอ้โหตอนนี้คนภาค ตามันลายนะผมยิงกันไปยิงกันมานะครับ เอาเอมิลี่เหลาอยู่ตรงกลางวิ่งไปข้างบนหรือเปล่าแล้วไปเหลาข้างบนใกล้แตกแล้วหรือเปล่าแล้วข้างบนจะแตกโดยเอมิลี่หรือเปล่าแล้วโฮฮัวเข้ามาด้วยหนึ่งคนเรียบร้อยเสาไอ้ลูกแก้วแตกแล้วฮะลูกหนึ่งนะครับผม โดน กดชิวไปนะฮะ นม ยังไงครับผมตอนนี้ก็ เบบี้กับด็อกเบนเหมือนจะสูสีนะฮะ ว่าทางด้านลูกแก้วของเบบี้ยัง มานายังเลือดเยอะอยู่นะฮะ ยัง SHP เยอะ อะไรนะ overshot ไม่ไหวจริงๆดูบอกว่า overshot ไม่ไหวจริงๆจะหนีอย่างเดียวว่างั้น โอ้โหตอนนี้นัวเนียกันตรงกลางนะครับผมให้คนดูดูเอานะครับผม มีคนเข้ามาในบ้านนมถุงวิ่ง5 บาทนมถุง5 บาทวิ่งไล่ มีคนเข้าไปเอาเลือดหรือเปล่าหยิบเลือดปุ๊บโดนโดดถีบโอ้โหแล้วหลบแล้วตายหรือเปล่าไม่ตายแล้วโอ้โหโดนสกัดกั้นได้นะฮะ หรือว่าขโมยออกมาไม่สำเร็จนะครับผมภารกิจไม่สำเร็จนะฮะ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ5 นาที 40 นิดๆนะครับผม เราจะได้ดูกันยิงแค่ตรงกลางหรือเปล่าหรือว่าได้ดูเข้าไปยิงในบ้านมั่งนะครับผมตอนนี้ ทีมงานต้องปรับเป็น20 นาทีหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เวลามันไม่พอนะผมสำหรับการเข้าไปยิงบ้านนะครับ คาเวกิวิ่งออกมายกแพทริกได้แล้วแบกิว ยังไงแบกิวยกหรือเปล่ายกได้2 คน แล้วเบบี้ออกมายังไงมิงยกโอ้โหโดนยก สเปเชียลบอยยกไปนะครับผมแล้วก็คาวากิก็ยกมั่งนะครับผม แล้วตรงนี้อะไรปิกาจูวิ่งหลบซ้ายหลบขวาเหลาหรือเปล่าเหลาลูกแก้วไปก่อนไม่กินแม่เขือวิ่งตามแต่ไม่น่าจะไม่กล้าตีกันนะผมน่าจะแบบรอ W หรือว่ารอจับนะครับ แล้วปิกาจูวิ่ง รอบบ้านเลยฮะตอนนี้ เอาแล้วเอมิลี่เขามายิงลูกแก้วด็อกเบนแตกเรียบร้อยครับผมหนึ่ง โอ้โหเริ่มตอนนี้ น่าจะเป็นเบบี้นะผมที่เป็นฝ่ายนำนะครับผมดูจากลูกแก้วนะฮะดูจากเลือดลูกแก้วนะครับผม เอาละฮะเอา ซวยแล้วครับผมด็อกเบนซวยแล้วตอนนี้ลูกแก้วแตก ด็อกเบนต้องเข้าไปทำลายลูกแก้ว2ลูกนี้ให้แตกเลยหรือเปล่า แล้วชีตาเต้น ทุบแบกิวยับเลยฮะตอนนี้ เบบี้ก็พยายามฮิวมานาคืนนะครับตอนนี้ ซันเดย์ยิงเคลียร์โดน W ปิกาจูหรือเปล่า ปิกาจูวิ่งเข้ามาในบ้านแต่ว่าโดนนายพลังใบยกนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง4 นาทีแล้วนะครับผมท่านผู้ชม คู่นี้เป็นการพากย์วอที่แบบ มันหนืดมากนะครับผมต่างฝ่ายต่างเล่นตรงกลางอย่างเดียวเลยนะผมตอนนี้ก็อ่านแชทเลยนะครับผม ไอรักอยากเลือดปากออกอะไรนะโอ้โห แชทโคตรเดือดนะฮะตอนนี้ ยิงเคลียร์กันไปยิงเคลียร์กันมานะครับผมโอเวอร์มานานี่มี2 ล้านก็ไม่พอนะฮะ โอเคเว้ยยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีแล้วหลบโอ้โหมานาหมดวิ่งกลับมาบ่อเหมือนเดิม ด็อกเบนเริ่มพยายามเอามานานะผมน่าจะไปเล่นครั้งสุดท้ายแล้วนะผมตอนนี้ มีเบบี้เข้ามาหนึ่งคนน่าจะมาเอามานาหรือเปล่า มีคนวิ่งตามโดนยกไปนะครับผม แพทริกเล่นออกมาแต่ว่าโดน เซนยกไปนะฮะ เบบี้ก็พยายามเพิ่มมานาให้ได้มากที่สุดนะผมก็จะจบเกมแล้วตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2 นาทีนะครับผมไม่กินมะเขือยิงเคลียร์แล้วก็กลับบ่อหรือเปล่าชิตาเต้นมา เอามานานะผมตอนนี้เริ่มที่จะยิงเคลียร์ไปยิงเคลียร์กันมาเริ่มจะหาจังหวะเข้าแล้วครับผม ถ้ายิงฝั่งเบบี้เกือบหมดแล้ววิ่งเข้าไปช่วยกันทำลายลูกแก้วนี่ก็มีโอกาสชนะนะผมเอ้าแล้วตอนนี้เหมือนจะสูสีครับผมมีเอมิลี่เข้ามาเล่นนะครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้เริ่มจะสูสีแล้วไม่รู้ว่าเลือดใครน้อยนะครับผม ไม่รู้ว่าเลือด ฝั่งลูกแก้วใครน้อยกว่ากันนะครับผม ถ้าดูจากตาเปล่าน่าจะเป็นฝั่งเบบี้หรือเปล่าที่เลือดน้อยกว่านะครับ เอาละฮะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ1 นาทีนิดๆแล้วนะครับผมใครจะเป็น ผู้ชนะได้แชมป์ วันพุธนี้ไปนะผมวันพุธวันที่12นะครับ เอาละฮะตอนนี้แล้ว เบบี้ฮิวเลือดลูกแก้วขึ้นช่วยกันแล้วครับผมตอนนี้เหมือนเอ้ยด็อกเบนฮิวเลือดลูกแก้วขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ โอ้โหเหมือนเอ้าแล้วฝั่งเบบี้เรียบร้อยฝั่งเบบี้ลูกแก้วทำไมเลือดเหลือน้อยแค่นี้เรียบร้อยเอายังไงครับผมตอนนี้เบบี้จะเริ่มโถมออกไปเลยหรือเปล่า เอาแล้วครับผมปิกาจูวิ่งออกมาตรงกลางแต่ว่าโดนชิตาเดนยกเคลียร์ไป แล้ว ฝั่งโอ้โหแล้วนวลเนียโซเซียกันมากตอนนี้ แล้วเบบี้จะแพ้หรือเปล่านะครับผม แล้ว มาปางช่วยกันฮิวเลือดมานาไอเลี้ยวเลือดป้อมขึ้นนะโอเวอร์ ช็อต เหลาไปก่อนนะครับผมโฮฮัวยิงเคลียร์แล้วก็โอโฮฮัวยิงเคลียร์อีก โอ้โหตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง10วิเอ้า10วิสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ โฮฮัวยิงเคลียร์แต่ ยังไงครับผมโอ้โหน่าจะเป็นฝั่งด็อกเบนนะครับผมชนะไปนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วผมตอนนี้ด็อกเบนนะผมชนะ BabyWhat'sUp ได้แชมป์ไปนะครับผม